ขอบคุณครับ คือเรื่องการเหยียดกันในวงการทำงานเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรมีเลยอ่ะไม่ใช่แค่วงการศิลปินอ่ะมันไม่ควรมีในทุกวงการนะครับผมว่าการอยู่บนโลกนี้แบบ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอ่ะผมว่ามันควรเป็นพื้นฐานนะเนาะคือเราไม่ชอบเราก็เก็บไว้ในใจก็ได้เราจะบ่นอยู่ในบ้านก็ได้แต่มันไม่จำเป็นต้องพิมพ์ไม่จำเป็นต้องเป่าประกาศไม่จำเป็นต้องตะโกนออกไปอ่ะผมว่ามันคือการให้เกียรติคนที่ร่วมโลกอะครับผมแล้วก็ให้เกียรติทุกคนเพราะถ้าวันหนึ่งมีคนไม่ให้เกียรติเราเราก็คงรู้สึกไม่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่าอันเนี้ยมันก็อะไร culture พวกเนี้ยมันควรจะหายไปได้แล้วกับการที่เรามานั่งเหยียดเปรียบเทียบว่าคนนู้นเก่งคนนี้ดีกว่าหรือคนนั้นไม่ได้เรื่องหรือคือมันต้องหายไปได้แล้วครับผมเป็นการให้กำลังใจดีกว่าครับผม
พี่แกงคิดยังไงกับคำว่าโซเชียลฆ่าคนได้
พลังโซเชียลปัจจุบันมันรุนแรง
มันก็คือจริงๆปัจจุบันนะครับมัน เราเล่นโซเชียลกันเป็นหลักอยู่แล้วแล้วผมว่า มันเป็นเรื่องปกติของโลกที่มันต้องหมุนไปแบบนี้อยู่แล้วล่ะครับผมรู้สึกอย่างนั้นนะผมไม่ได้รู้สึกว่าคือผมรู้สึกว่า ทุกอย่างมันเป็นไปตามกาลเวลาของมันแต่สุดท้ายแล้วอะถ้าเราตั้งใจที่จะแบบคือถ้าเรารู้ว่าการให้เกียรติกันมันเป็นขั้นพื้นฐานอะผมว่ายังไง มันก็จะไม่ได้รุนแรงไปถึงขั้นนั้นได้หรอกคือวันนี้ผมว่ามันแรงมากแหละแต่ผมก็อยากจะบอกว่า ในแง่ของการที่เรารู้สึกว่าเราโจมตีคนที่เขาทำผิดในโซเชียลอ่ะเราก็อาจจะต้อง มีขอบเขตเช่นเดียวกันคือใจเขาใจเราเหมือนกันคืออาจจะไม่ได้แบบว่าโหลุมกันจนแบบเอาเป็นเอาตายอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใจเขาใจเราด้วยนะครับผมแค่นั้นเองแล้วผมว่ามันน่าจะแบบ สดใสกว่านี้มันน่าจะสดใสกว่านี้ครับผม
แต่ตอนนี้โลกความรักก็คือสดใสเป็นสีชมพูมาก
ครับ ครับผมฮะ
คอนเทนต์เยอะมากเลยอ่ะตามดูไม่ทันแล้วว่า
ครับ ครับผมครับ
<laughs>
ผมไม่มีอะไรแก้ตัวในประเด็นนี้ครับผมครับผมฮะ
ยังไงเออ
เออเหมือนยิ่งแบบยิ่ง
ฮะ
เออ
นานขึ้นก็ยิ่งหวานหวาน
<laughs> ก็มันก็ตามอายุงานเนาะอย่างนี้ดีกว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็แล้วก็คบกันนานขึ้นเราก็สบายๆมากขึ้นเราก็ไม่ได้แบบว่าโอ้ยจะต้องแบบมีแบบเฮ้ย แบบว่าปิดเงียบหรืออะไรขนาดนั้นแล้วเรารู้สึกว่ามันก็เป็น moment แบบ real ๆจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมนึงของคู่เราเพราะจริงๆคู่เราก็ไม่ได้แบบคือก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมากมายแล้วรู้สึกว่าพอมันเริ่มเจอความพอดีอะไรบางอย่างเรารู้สึกว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมนึงของเราอะไรเงี้ยครับ
ข้างรักมากอยู่นะ
เอาจริงแต่ แต่ละคอนเทนต์เนี่ยใครเป็นคนแบบว่าวางคิดแผนแบบคิดคอนเซปต์คิดแต่ละรอบ
ส่วนใหญ่เป็นคุณดาวครับคุณ
อ่
คุณเรา
ดาวเขาจะเป็น
า
เป็นคนมุงมิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คนคิด ใช่ใช่คือพี่ดาวเขาจะแบบเขาจะชอบเล่น TikTok อยู่แล้วตอนนี้เขากำลังเป็นดาว TikTok เขาชอบเล่น TikTok อะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบคอนเทนต์ต่างๆหรือบางทีมันก็เป็นแบบคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์ของเราไปแบบไปนู่นไปนี่ก็ถ่ายเก็บไว้แล้วก็ค่อยมาตัดลงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่จะไม่ได้แบบถึงขั้นแบบวางแผนว่าต้องลงทุกวันนี้หรืออะไรขนาดนั้นใช่ครับ
จริงๆเราเคอะเขินไหมคะเวลาเขาชวนมาถ่ายคอนเทนต์น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เขินนะแต่ว่าเราจะไม่ค่อยว่างมากกว่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคือเราก็จะให้ว่าอ่ะคุณอยากถ่ายอะไรคุณก็ไปคิดมาแล้วเราก็แบบเราตามใจเราแบบว่าเราถ้า คอนเทนต์นั้นอยากให้มีเราอยู่ด้วยเราก็
อ่า
จะไปเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ฝ่ายสนับสนุน
วันนี้เราใช้คำว่าแกงส้มข้างรักได้หรือยัง
เออแกข้างเราแบบ
ผมก็เห็นมันมานานแล้วนะครับว่า
แล้ว
ข้างรักเนี่ยของผม
เราข้างไหมคะพี่แกงข้างไหม
ก็ข้างรัก
อ่า
ใช้คำว่าถ้ามีเขาแล้วมันเป็นกำลังใจที่ดีมันก็เป็นเรื่องด
เอีอ
ครับผม
กำลังใจสำหรับเรา
ใช่ใช่ครับก็ต้องบอกว่าเขาเป็นกำลังใจที่ดีจริงๆเพราะว่าเขาค่อนข้างเข้าใจในงานของเราเขาค่อนข้างเข้าใจ ในทุกๆ stage ชีวิตของเราจริงๆอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะแล้วคือมันขนาดนี้ใกล้ยังคะ
เฮ้ย
ใกล้ยังคะหวานขนาดนี้แล้วอ่ะ
คำถามอ่ะคำถาม basic เลยคำถาม basic เลย
ต้องบอกว่ายังไม่ได้โหคิดว่า
เออ
กี่ปีกี่ปีคือถ้าพร้อมเมื่อไหร่เราก็เมื่อนั้น
จริงๆเราได้วางแผนอะไรเกี่ยวกับอนาคตไว้ไหมพี่แกง
เราไม่ได้วางขนาดว่า เฮ้ย เท่านี้นะเป๊ะเป๊ะไม่ครับแต่ถามว่าด้วยอายุขนาดนี้ครับมันก็ต้องมีคุยกันบ้างแล้วว่าแบบเอ้ยเราจริงจังกันไปถึง stage ไหนเพราะว่าเอาพูดตรงมันไม่อยากเสียเวลาแหละเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราโตมา30แล้วถ้าเราต้องไปหาคนอื่นหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้คิดตรงกันในเรื่องของแบบอ่ะเรื่องความรักเนี่ยมันจะได้แบบรีบแยกแล้วก็ไปหาคนที่เขาคิดตรงกับเราอะไรเงี้ยครับมากกว่า
อย่างพี่ดาว ตอนนี้ก็คือตรงแล้ว
ทัศนคติคือโป๊ะเลย
อันนี้ก็คือตรงกันตรงกันครับ
อย่างพี่ดาวก็
ก็คืออยากแต่งงานกับคนนี้แล้ว
โอ้โหพี่
คำถามจริง
ใช่แหละ ใช่ประมาณว่าแบบ ก็คือแบบว่าคิดแบบเออณตอนนี้อายุขนาดนี้
เอางี้เอางี้เอางี้ ถ้าสมมุติว่ามีข่าวดีเดี๋ยวรู้แน่นอนเอางี้ดี
อ่
อ่ะพี่แกงอย่างพี่
กว่า
า
ดาวเขาก็เริ่มแบบมีอายุแล้วมีการคิดเรื่องแบบมีแผนฝากคงฝากไข่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ยังเดี๋ยวก่อนเรื่องขอแต่งงานเนี่ยยังใจเย็นๆ
อ่ะเอาเรื่องนี้เอาเรื่องนี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆยังครับยังครับยังไม่ได้มีคุยขนาดนั้น
บางทีไปแบบว่างานแต่งเพื่อนๆในวงการบางทีแบบเออแอบมีแบบว่าเฮ้ยมันน่ารักดีนะ moment นี้อะไรอย่างเงี้ย
นี่ผมรู้สึกเหมือนผมโดนกดดันอยู่นะตอนนี้ผมโดนกดดันอยู่
อ่ะแล้วคือเราไป
ไม่มีครับคือตอนนี้ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้แบบว่าเตรียมแผนว่าโอ้จะขอยังไงหรืออะไรคือยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นครับใช่ครับแต่ถามว่าคุยกันเรื่องอนาคตกันไว้บ้างไหมก็คุยครับผม
แต่ก็
อ่า
อ่ายินดีค่ะ
โอเค
ครับฮะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ